นั่น
เออ
594
594ก็ยังว่าสิได้แฮงก็ยังว่า อันนี้เปิดก็คือสิได้เปิดหมดได้อยู่
ก็สิได้หมดบ้าน
ได้หมดบ้าน
งวดนี้มันสิให้ได้
เออ ได้
สิให้ได้ เอาได้มื้อใด
บ่เดี๋ยว
ได้มื้อใดเจ๊
อย่า
เอา
บอกเฮานี่เบิ่งคนที่ลูกบัดนี้เฮาก็เลยไปนั่งซื่อๆนั่นนะเฮาบ่ฮู้เรื่องใดอันความฝันนั่นเพิ่นยังงัดของเอิ้นเฮา
ครับ
กำลังเห็นเป็นคืออันซ้ำนี่ล่ะสองแทงสามแทงอันที่เขาคือว่าเขาปักหัวน่ะแม่คือเป็นกี
ถึกแล้วพอจำทางนี้ว่าเป็นตัวใดก็แปลพอจำพระพี่เด้
83
83อ้าวจะเดินทางนะครับไปตามนะครับ แนวทางความฝันของเจ๊หอยนะครับ เจ๊หอยงวดที่ผ่านมานะครับ ได้3โตตรงเลยนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมและมีคำพิการใดๆนะครับก็ไปรับชมกันเด้อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
กับพ่อบุญมา เพิ่นกับมาเข้าความฝันว่าเพิ่นว่าให้สมบัติอยู่ใต้เฮียนเพิ่นนั่นล่ะหกถังเพิ่นว่าเกิดไปแล้วให้ไปขุดเอาเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยชาวบ้านก็ไปหลายหลายแต่เฮาก็มาแต่หน้าเพิ่นล่ะก็มานั่งในกันเมิดหมู่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าปกติเฮาว่านั่นให้นางนั่นมาเปิดเพิ่นว่าจังซี่นะเปิดถังคืน บัดนี้ชาวบ้านบ่พอใจเฮาว่าเฮาเป็นเด็กน้อยนั่นนะว่าบ่ให้เฮาเปิดเฮาก็เลยบ่เฮาก็ว่าบ่กล้าเปิดดอกก็เลยเว้าความฝัน
ครับ ในความฝันน่ะในความฝัน
ความฝันว่าบ่กล้าเปิดดอกเพิ่นบ่ให้เปิดก็บ่เปิดดอกก็ว่าจังซี่เนาะ บัดนี้เขาเงินที่บ้านอันม่วนโจมกระเบนมามึงเปิดเลยมึงเปิดเลยมึงก็เป็นคนหนึ่งคือกันเปิดได้คือกันเพิ่นว่าจังซี่นะ
ในความฝันนี่
ในความฝันนี่ฝันได้บักยาวเลยเนาะบัดนี้ก็มาเปิดได้ถังหนึ่ง
ครับ
ถังเดียวมันเป็นง่าสร้างอยู่สี่แท่งแล้วก็มันมีของเก่าอยู่หลายหลาย
เฮ้ยเอา งวดนี้จะได้ละสิได้น้ำเจ๊หอยนี่ต้องรอมื้ออื่นติ
เดี๋ยวจังหน่อยให้เพิ่นรอมื้ออื่นก่อนรอมื้ออื่นมื้ออื่นนำเฮ็ดพิธี
รอบในห้ามาเฮ็ดพิธี อื ม
ไปถามป้าหมวยจะบ้าน
ถ้ามึงเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้อันให้หมดบ้านนั่นล่ะเข้าความฝันเลยแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีเป็นตาหน่ายเลย
ครับ มันขึ้นฝันละติ
ฝันว่าเมื่อคืนฝันแล้วฝันโอ้ว่ามาคนขิ้ง
ครับ เอา
อันเพิ่นฝันว่าอันมาแม่อันทีมเพิ่นว่ามีทองบ่ทันได้นอนหลับเลยซ้ำพ่อใหญ่มานั่งนี่แหละนอนลงไป
ครับ ครับ
เอายังมีเบิดเงินแล้วเงินพอแล้วหมดล่ะ
จนว่าพ่อใหญ่งัดได้ปลุกเนาะว่าเจ้าเป็นหยังเจ้าจังเว้าจังซั่น
ครับ ครับ
ไปนำนั่นนี่
พอแล้ว
ในความฝันเมื่อคืนนี่
ในความฝันเมื่อคืนไปนำเพิ่นว่าสิให้ทองอ่ะนะทองมันอยู่น้ำไตมันหันมันมีอันนั้นบ่ที่ในหลุมนั่นเพิ่นว่าหลุมนั่นมันมีทองอยู่หลายเพิ่นว่า
เอ้า ครับ หมองตั้งศาลน่ะ
ให้ไปขุดเอาอีกเด้อเพิ่นว่าให้บอกเฮานี่เบิ่งคนที่บัดนี้เฮาก็เลยไปนำซื่อๆนั่นนะเฮาบ่ฮู้เรื่องใดอันความฝันนั่นเพิ่นยังงัดทางเอิ้นเฮา
ครับ ครับ
กำลังเห็นเป็นคืออันซ้ำนี่ล่ะสองแทงสามแทงอันที่เขาคือว่าเขาปักหัวน่ะแม่คือเป็นกิ๊บเป็นปักผมนั่นน่ะ
ปิน
เป็นปินนั่นแม่
อืม
กำลังเหลี่ยมโยบโยบอยู่ กำลังมันได้ลอยมาเป็นเม็ดเม็ดทองแม่เต็มอยู่ใต้นั่นน่ะสมบัติอยู่ใต้เฮียนเพิ่นนั่นล่ะหกถังเพิ่นว่า เปิดไปแล้วให้ไปขุดเอาเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยชาวบ้านก็ไปหลายหลายแต่เฮาก็มาแต่หน้าเพิ่นน่ะก็มานั่งในกันเมิดหมู่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าปกติเฮาว่านั่นให้นางนั่นมาเปิดเพิ่นว่าจังซี่นะเปิดถังคืน บัดนี้ชาวบ้านบ่พอใจเฮาว่าเฮาเป็นเด็กน้อยนั่นนะว่าบ่ให้เฮาเปิดเฮาก็เลยบ่เฮาก็ว่าบ่กล้าเปิดดอกก็เลยเว้าความฝันเออความฝันว่าบ่กล้าเปิดดอกเพิ่นบ่ให้เปิดก็บ่เปิดดอกก็ว่าจังซี่เนาะ
ครับ ในความฝันน่ะในความฝัน
บัดนี้เขาเงินที่บ้านอันม่วนโจมกระเบนมามึงเปิดเลยมึงเปิดเลยมึงก็เป็นคนหนึงคือกันเปิดได้คือกันเพิ่นว่าจังซี่นะ
ในความฝันนี่
เออในความฝันฝันได้บักยาวเลยเนาะ
อืม
บัดนี้ก็มาเปิดได้ถังหนึง
ครับ
ถังเดียวมันเป็นง่าสร้างอยู่สี่แทงแล้วก็มันมีของเก่าอยู่หลายหลาย
ห่วย
อยู่หันเป็นพระเออ
สร้างสีแทง
เป็น
สร้างน้ำเก้า
เออ เป็นพระเป็นหยังเต็มเลย บัดนี้ ฝันแล้วละจบเลยเนาะเฮาไปเปิดแล้วก็คนชาวบ้านเฮาบ่พอใจเฮาจังซี่นะเฮาก็เลยบ่ได้เปิดเลยถังนั่นก็เลยบ่ได้เปิดได้เปิดถังเดียว
ครับ ครับ อืมงวดก่อนน่ะ
แค่นั้นเอองวดก็บัดนี้มาคืนที่สองมาฝันอีกคนจมก็เป็นใหญ่ๆล่ะเขาไปหาอีกไปหาเลยว่า ไปเปิดเลยไปเปิดเลยมึงก็เปิดได้คนหนึงคือกันเราเครียดย่างอ้อมบ้านเครียดว่าบ่ให้เฮาเปิดนะเครียดให้ชาวบ้านเฮาแหมบ่ให้เฮาเปิดแหมมื้อที่สองได้ไปฝันอีกมึงเอากล้วยไปไล่ไปหอยไปเฮียนมึงไล่หาเขี้ยเพิ่นว่า
อืม ครับ ครับ
บ้านเลขที่เฮา94
นั่น
เออ 49เออ
49ก็
ก็ยังว่าให้กลับไปฟันให้เพิ่นผู้ใดฟังอยู่กับกะเก้าอันง่าสร้างกับสี่แทงเลยเนาะแม่นบ่แล้วให้ทั้งสองขาน่ะ
ครับ มาสร้างสีแทงสร้างอะน้ำเก้าเก้าสี่ก็ถือบ่นั่นตัว
เออ เออบัดนี้ก็มาให้หอยให้เฮียนอีกหาเขี้ยกล้วย
หาเชี่ย
เออ
บ้านเลขที่ก็49 94นั่น
อืมเออ
594
หาเก้าสี่ก็ยังว่าสิหลายแฮงก็ยังว่า
ครับ
แต่แม่นว่าชาวบ้านให้เปิดก็คือสิได้เปิดหมดได้อยู่บ่
ก็สิได้หมดบ้าน
ได้หมดบ้านอยู่
งวดนี้บ่สิได้
เออก็ยังได้แล้วมันก็
เอ้าได้มื้อใด
มัน มาพูดเดี๋ยว
ได้มื้อใดเจ๊
อย่าเพิ่มไป
เอา
มันบ่มีผู้ใด
อย่าเพิ่ม
เอา
ไปเอาเส้นให้ข่อยเลย
งวดนี้เฮ็ดจะได้ละสิได้นำเจ๊หอยนี่ต้องรอมื้ออื่นติ
เดี๋ยวจะน้อยให้เพิ่นรอบมืออื่นก่อนเออรอบมืออื่นมืออื่นนำเฮ็ดเป็นที่
รอแม่แห้งมาเฮ็ดพิธี อื ม
ไปถามป้าหมวยจักวัน
อ่า ถ้ามึงเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้อัน
เต้นถวยซ้ำน้ำมาก่อนพันมัน
ให้หมดบ้านนั่นล่ะเข้าความฝันเลยแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีเป็นตาหน่ายเลย
ครับ อืมมื้อคืนฝันแล้วติ
ฝันว่าเมื่อคืนฝันแล้วฝันโอ้ยพอมาคนทิ้ง
ครับ เอ้า
กำลังมันได้ลอยมาเป็นเม็ดเม็ดทองเนี่ยเต็มอยู่ไต่ไต่นั่นล่ะเพิ่นว่าฮู้บ่ว่าถงปูนมันอยู่หม้องใดเพิ่นว่าเฮาบ่ทันได้ฮู้ว่าถงปูนมันเหลืออยู่หม้องใด
คุณบ้านเขา
ถงปูนมีบ่อยู่รอยเสาเพิ่นบอก
มีเด็กมันมาย่ออยู่บางหนึ่ง
อยู่หม้องใดอยู่รอยหม้องเสาบ่
เอออยู่ข้างเตา
โอ้
โอ
ความฝันเนี่ย
้ เขาฝันจะได้แม่นแท้
มันมีทองอยู่นั่นล่ะเสานั่นล่ะเพิ่นว่า
ได้ย่อออกแล้ว
นะเตาเงินเตาทองอยู่
โอ้
เต้าหยังเต้า
สิแม่น
แท้ๆดิเฮ้ยเจ้าเด้
อ๋อเตาอันนี้นี่ละ
อ๋อเพิ่นเอาไปใส่ไว้หัน
โอ
เตาหุ่นนี่ละ
บ่แม่น
มัน้เป็นสีไอ้นั่นนะ
นี่มาตรงกับความฝันเจ๊หอยแท้
ทองสำริด เป็นคล้ายๆทองสำริด
สิแม่นเพิ่นว่ามันสิมีอยู่หม้องอันปูนเหลืออยู่ดอกเสานั่นมันสิมีทองเพิ่นว่าจังซี่
เก้ากับเก้าตัวย้ายเก้ากับเก้าเก้ามาแล้ว
นั่นสิบ่เก่ามาอีกติงวดนี้
ก็บ่ทันฮู้คือกัน
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันมีอยู่แต่เราสิให้อยู่แต่มันบ่ได้นี่มีคนมาผ่านจังซี่น่ะมันก็เลย
โอ้ยก็คือกันไปนั่งมาคัดที่ได้เลขน้อยมีคนมา
เออ
มาปลุก
เออ
อ้าวพอจำนะครับนี่พอจำ
พ่อใหญ่
เอาฝันจังสี่คันเจหอยคันสิตีเป็นตัวใด
บ่ฮู้คือกันบางงวดก่อนก็ตีบ่ได้บ่ฮู้ตีคือกัน
เอาแสดงว่าให้พี่ไอ้น้อง FC เฮาตีเอาเองเนาะ
เออให้ตีเอาเอง
ครับตีเอาเองเด้อพี่น้องนะครับเอาอีกเทื่อนึงมันก็ฝันว่าเห็นปิดหยังก็ว่าเห็น
เห็นเป็นปินคืออันเขา
ปินปักผมเฮานี่
ปักผมนี่แหละแต่มันเป็นสีทอง เป็นเก่าผมแต่มันเป็นสามอันนะสามอันติดกันอยู่จังซี่ล่ะ แต่ว่ามันก็เป็น
39 36แล้ววะ
ฮะ ตัวไหนตา39 36ติ
36แล้วละหลายกว่า
เอา
เนาะมันมีเลขมันมีสามอันหัวกับหัวหกอยู่แล้วเนาะ
เอาพอจำเฮาเอาตามครับปิน
ปินสามอัน
โอ้ปินสามอันซื้อรถ83นั่น
ซื้อ83อ้าว
แปด
ออกความเห็นคนละอย่างเลย
อ้าวถือแล้วพอจำท่านี้ว่าเป็นตัวใดก็แปล
ว่า36เลย
36พอจำพระพี่เด้
83
83อ้าวสามบ่ขาดสามบ่ขาด อ้าวนะครับ ตีความฝันของเจหอยเด้อนะครับพอจำนะครับ38 36โอ้สามยกก่อนเมื่อกี้36 83ก็ฝันได้594แต่ตีตัวเองบ่ได้
ตีเอง
แต่มาแปลความฝันคนอื่นเขาตีได้เขาถือสามตัวตรง เดี๋ยวจะได้ต้องรออีกมื้ออื่นเนาะเพราะว่าไม่แฮมสิให้พิธีเนาะเจเนาะนะครับรออีกมื้ออื่น
ที่นี่ที่ไปซื้อของมาให้เราอยู่
ครับ
ตอนแรก
ประมาณจะโมงครับเจเสร็จพิธีมื้ออื่นนี่
แต่เสาตัว
ครับ
มือเสาแต่เสา
สันจังหันแล้ว
สันจังหันแล้ว
พี่น้องเฮา
สิเซิร์นเพิ่นขึ้น
ครับเซิร์นมาถึงกับ
พาสันจังหันแล้วเอาอันตอนนั้นข้าเสียวคือเห็นมีคนไปอันนั้นหามเต้นหามเต้นแล้วพ่อใหญ่ไล่
บอกอยู่นี่ละ
ยืนยันเด้อนะครับ พอจำแปลให้นะแปลก็ฝันให้เจหอย83
83
83ยืนยันพอจำเฮาเท่าพี่ตีให้ก็ได้ก็
63
63
36
36
โอ้ยมาปิ่นทองจะได้โดยเอาตามนั้นเด้อครับผมนะครับ จากงวดก่อนครับเจหอยกับฝันว่าได้สามโตเลยแต่งวดนี้นะครับแปลพันใดพอจำและแปลให้นะครับจังที่พี่น้องว่าเอาแซ่บบ่ตา
ครับครับ
ปาดผู้เฒ่ากินแซ่บกินนัวนะครับ พอจำเฮา
แล้วแต่ว่ายังอยู่ตั้งแต่เตียงกับเต็นออกไป
เตรียมจัดงานนะครับ
เรียบร้อยเมื่อแล้วละ
เตรียม
จะทำความสะอาดเรียบร้อย
เตรียมจัดงานสีไปอันนี้นะครับ ผมไป ยกสารนะครับในวันพรุ่งนี้เด้อพี่น้องนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่เขามาแล้วนะครับ พิมพ์รอไว้เลยนะครับพรุ่งนี้ร่างทรงแม่แฮมนะครับจะมานะครับทำพิธียกสารอยู่ที่พูดนะครับเดี๋ยวไอ้มินสิพาไปเมืองเด้อพี่น้อง นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับจะทำพิธีมื้ออื่นนะครับ หลังจากที่ได้บูรณะเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับหลวงอุดมนะครับนี่แม่ตะเคียนของผู้ลมแห่งพี่น้อง โอ้ยสาธุสาธุเด้อนี่นะครับผมนะครับแม่แฮมจะมีพิธียกสารยกศาลานะครับมองนี้ให้นะครับแล้วก็มีแม่ตะเคียนนะครับจะมีการขอโชคขอพรอีกนะครับแล้วอีกหมองนึงปูนมานะครับอยู่ฝั่งปูนนะครับผมเดี๋ยว
นี่แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
อ่ะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีดี
ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะ ย้อนต้องขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ไงจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ